ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mama Series Fans ค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ ใครเป็นคอซีรีส์แนวสืบสวนสอบสวนมาค่ะ ก็เรื่องนี้เลย Checkmate ยอดนักสืบพิชิตคดี ฉายในปี 2022 plan on air วันที่ 10 สิงหาคมถึง 9 กันยายน ต้นสังกัดคือ iQIYI เรื่องนี้สร้างดัดแปลงมาจากนวนิยายชื่อดังของราชินีแห่งนวนิยายโลกอาชญากรรมอย่างอกาธาคริสตี้ เป็นที่รู้จักกันดีในหมู่แฟนๆนักอ่านค่ะ ซีรีส์มี 24 ตอนตอนละ 45 นาที จะว่าไปเรื่องนี้ก็เหมือนภาคต่อจากเรื่องยอดนักสืบแห่งยุคสาธารณรัฐจีน My Roommate is a Detective ได้คู่หูหนุ่มหล่องานดีคู่เดิมอย่างหูอี้เทียนและเลออนจางค่ะ ผู้กำกับก็คนเดิมค่ะคือจางเหว่ยเค่อสามารถรับชมได้ทาง iQIYI มีซับไทยค่ะ เป็นเรื่องราวของซือถูเหยียนรับบทโดยหูอี้เทียนทนายความหนุ่มหล่อผู้ยึดมั่นในความถูกต้อง แต่ดันพ่ายแพ้ให้กับอิทธิพลมืดทำให้ผู้ต้องหาคดีใหญ่หลุดลอดไปได้ แถมเขาได้ตกเป็นจำเลยสังคมโดนกลด่าว่าทำงานไม่ได้เรื่อง จนเป็นเหตุทำให้คดีล้มพังไม่เป็นท่า ในที่สุดซือถูเหยียนพระเอกของเราก็ตัดสินใจเฟดตัวเองออกมาค่ะ เพื่อไปฝึกฝีมือมาใหม่ เขาจึงเดินทางไปฮาร์บินเพื่อจะไปเป็นนักสืบ ซึ่งที่นั่นเองเขาได้รู้จักกับลัวเส้าฉวนรับบทโดยเลออนจางนายทหารหนุ่มผู้รักความยุติธรรมเช่นกัน พวกเขาทั้งคู่ได้ร่วมมือกันไขคดี ซึ่งคดีแรกเปิดมาก็เกิดการฆาตกรรมบนขบวนรถไฟ ด้วยความฉลาดเก่งและช่างสังเกตของพระเอกนี้ยังไม่นับความหล่อนะคะทำให้การสืบสวนน่าติดตามมากค่ะ คดีฆาตกรรมจะปิดฉากลงเอยอย่างไรแล้วจะหาตัวฆาตกรเจอไหมต้องไปติดตามกันค่ะ ต้องบอกว่ารอการกลับมาของคู่นี้มากค่ะ หูอี้เทียนและเลออนจาง คิดถึงพวกเขามากเลย เพราะว่าเรื่องก่อนหน้าทำไว้ได้ดีทีเดียว ความเคมีสองหนุ่มเข้ากันดีค่ะ แถมเคสคดีก็ดัดแปลงมาจากของนักเขียนอากาธาคริสตี้ รับรองความสนุกค่ะ ซึ่งเห็นฉากสืบสวนในรถไฟนี้ให้อารมณ์คล้ายกับ Murder in the Orient Express มากค่ะ และใครที่กังวลว่าไม่เคยดูเรื่องก่อนหน้า My Roommate is a Detective มาก่อนจะเป็นไรไหม ไม่เป็นไรค่ะ เนื้อเรื่องไม่ได้สัมพันธ์กันดูได้นะ แค่มีทีม production ทีมเดิม คู่หูหนุ่มก็คู่เดิมค่ะ ซึ่งงาน production เนี่ยทำออกมาได้ดีมาก งานภาพสวยค่ะ แม้ว่าบางฉากนะ CG จะดูลอยไปนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่างานบทเนี่ยดีมาก เข้มข้น เดินเรื่องไว กระตุ้นให้คนดูเนี่ยอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ใครเป็นคอสืบสวนหรือคดีฆาตกรรมเนี่ยรับรองไม่ผิดหวังแน่นอน เอาละค่ะ ใครชอบพล็อตแนวนี้ก็ตามไปดูที่ iQIYI ได้เลยค่ะ on air ไปแล้ว 6 ตอนค่ะ หวังว่าทุกคนจะได้รับความบันเทิงไปกับคลิปนี้นะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิป ขอบคุณทุกการติดตามทุกกำลังใจที่ให้กันค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mama Series Fans ค่ะ